ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่เชียงคานครับผมวันนี้ก็มาเก็บงานลูกค้าครับวันนี้ลูกค้าก็ทำการเล่นสดครับดูครับรถแห่ปิกอัพครับผมครับก็ทำอะไรได้มากขนาดนั้นครับผม ดูครับเต็มรถครับลูกค้าก็รถมาถึงครับลงฟงลงไฟเต็มรถเลยครับผมครับ อันนี้ลูกค้าก็มีธุรกิจส่วนตัวแล้วนี้เป็นรถขายปุ๋ยนะครับนี่รถขายปุ๋ยนะครับ รถรถขายปุ๋ยครับลูกค้าก็ ซื้อมาขายปุ๋ยโดยเฉพาะครับผมครับคันนี้ลูกค้าก็จะทำอีกหลายคันครับสำหรับคันนี้เพราะว่าลูกค้ามีหลายสาขาครับ มาดูคันนี้ครับคันนี้ถือว่าโอ้โหหน้า อย่างเก๋ครับหน้าครับผมครับนี่ครับ หน้าสวยคันนี้ครับผมครับ วันนี้แล้วก็มาดูกันละเอียดลูกค้าครับผมครับ นี่ครับผมครับก็กำลังทดสอบระบบอยู่นะครับผมครับ นักดนตรีก็เต็มรถครับผมขนาดเราเวทีใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดูเวทีเรา ยังใหญ่นะครับผมครับสามเมตรครับนี่ครับ ยังเต็มรถเลยครับผมครับ นี่ครับผม โอ้โหครับไฟพาเต็มรถครับ
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่
ครับผม
รับรับรอรอรอละบ่มันใจ อย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยาก
คันนี้ถือว่าเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วเลยสำหรับคันนี้ครับผมครับ รอทำเสียงครับผมครับขอบคุณครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่กับขั้นตอนทดสอบเสียงนะครับผมครับ โอ้ โหเยอะครับผมครับ รู้สึกว่าแสดงกับแบบสับกันนะครับผมตอนนี้ที่ผมดู นี่ป๋าป๋า แสดงกับแบบสับกันหมดนี่ มันคือมาพี่แหงเด้อผม
อ๋อ ไม่ครับมันเข้าใหม่
ป๋าเกียร์สูงจริง
เย็นเยอะมั้ง
กำลังเก็บเสียงอยู่นะครับผมไล่เก็บรายละเอียดเล็กน้อยอยู่นะครับผมครับเพื่อสมบูรณ์นะครับผม ก็เป็นโจทย์ยากอีกหนึ่งคันนะครับเพราะว่า ดูบันไดขึ้นครับบันไดก็จะขึ้นผ่านตู้กลางไปครับรับรองว่าไม่หอนแน่นอน <laughs>
ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น หากใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเทใจยามขึ้นฮอดเขา อาสิบ่ได้เป็นคู่ ฟ้าเพิ่น